วันนี้คุณอยู่กับ Open House by SC Home ครับ วันนี้เราอยู่ที่นี่เลยครับ KUNALAI PREEMLUX เป็นโครงการที่อยู่บนถนนบ้านกล้วยไทรน้อยครับ แล้วก็เนี่ยครับใกล้นิดเดียวเห็นไหมครับ อยู่ตรงแค่นี้เองเข้ามาเพียง ประมาณสักร้อยเมตรร้อยกว่าเมตรก็ถึงแล้ว ที่นี่มีแบบบ้านที่เรียกอยู่สอง type ครับ type แรกคือ Moonflower พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ตารางเมตร ขนาดที่ดินเริ่มต้น สี่สิบ ตารางวา ฟังก์ชัน สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ สอง ที่จอดรถ ส่วนอีกแบบหนึ่งครับ แบบ Snowdrop ครับ พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยสี่สิบ ตารางเมตร ขนาดที่ดินเริ่มต้น สี่สิบ ตารางวา สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ สอง ที่จอดรถ ก็ที่นี่ครับเป็นโครงการบ้านแฝดสไตล์บ้านเดี่ยว เริ่มต้นที่ สี่สิบ ตารางวาครับ แล้วก็พื้นที่ใช้สอยประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ตารางเมตร ที่นี่มีทั้งหมดเพียง เก้าสิบห้า ยูนิตนะครับ พอเข้ามาจะเห็นไหมครับว่าถนนกว้างมากๆเลยครับเนี่ยสิ่งที่ผมชอบที่นี่อย่างหนึ่งก็คือ ซอยอะครับ จะไม่ใช่ซอยที่ยาวลึกเข้าไปดังนั้นเนี่ยในหนึ่งซอยจะมีบ้านแค่สี่หลังเท่านั้นเอง type ที่เรียกว่า Moonflower นะครับ ก็เป็น type ที่มีพื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ตารางเมตร สี่สิบ ตารางวา เป็นแบบ สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ สอง ที่จอดรถครับ ที่นี่เองเนี่ยก็จะอยู่ใกล้หลายที่นะครับ ออกไปสัก สิบห้า นาทีก็ถึงเซ็นทรัลเวสเกต พอเข้ามาจะเห็นว่าตัวนี้นะครับเป็นแบบ Open Floor Plan แบบนี้ จะทำให้มีความเชื่อมโยงระหว่างโซน Living Room กับ Dining Room เนี่ยอย่างดีเลยครับ ซึ่งออกแบบได้ดูโล่งกว้างเลยนะครับ ห้องครัวเนี่ยจะมีแยกโซนเล็กๆตรงนี้ครับเป็นประตูให้เข้าแบบนี้ ประตูทำเป็นช่องประตูไว้ให้นะครับ เราสามารถจะทำเป็นบานเลื่อนเพื่อกันเสียงและกันกลิ่นได้ แล้วตรงนี้ครับ ออกไปด้านนอกเนี่ยครับ ก็จะมีพื้นที่เพียงพอที่จะทำเป็นแน่นอนโซน ซักล้าง หรือจะทำต่อเติมเล็กๆเป็นครัว ไทยด้านนอกได้เลย ก็โดยแนวคิดของโครงการนี้นะครับ ก็เป็นบ้านสวยครับ สไตล์ Tropical Elegant ที่ออกแบบโดยคำนึงถึงภูมิอากาศในเขตร้อนของเรานี่แหละครับ แล้วก็เป็นแบบ Universal Design ซึ่งจะรองรับคนทุกเพศทุกวัยทุกช่วงอายุในครอบครัวได้เลยทีเดียวครับ นะครับเข้าไปตรงนี้ก็ถึงมีห้องครัวด้านหลังได้เลย มีพื้นที่ตรงนี้มี space พอสมควรที่จะเป็นพื้นที่ใช้สอยได้เลยนะครับ นี่เป็นห้องน้ำด้านล่างครับ โดยโซนใต้บันไดก็จะสามารถวางของต่างๆได้ อ่าหรือทำเป็นชั้น วางรองเท้า ชั้นวางอะไรได้อีกเลยนะครับทำเป็น built-in ได้ และนี่ครับเป็นห้องน้ำครับ นี่ครับสุขภัณฑ์ที่ใช้หรือว่า วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ เป็นในเครือ เอส ซี จี ครับ แล้วก็ นี่ครับตัวสุขภัณฑ์อย่างดีเลยครับยี่ห้อโมแกน แล้วก็สีโทนเนี่ยคุมโทนได้ดีนะครับ ก็จะเป็นสีโทนขาวแล้วก็ออกเทาๆน้ำตาลนิดๆ ข้างบนนี้จะมี สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำครับ เราจะไปดู Master Bedroom กันก่อนเลยครับ ตรงนี้เป็น Walk-in Closet ครับ เป็นเป็นเป็นพื้นที่สำหรับส่วนตัวได้เหมาะสมเลยนะครับ นี่ครับรายละเอียดการออกแบบ ยังมีปลั๊กตรงนี้ให้ด้วย เคยไหมครับเวลาเรา ต้องเสียบปลั๊กตรงนี้เนี่ยมันก็จะเกะกะนิดนึงเห็นไหมครับ แต่พอมาตรงนี้ปุ๊บสะดวกเลย แล้วก็สีโอ้สวยเลยครับ เป็น built-in แล้วเป็นกระจกอย่างดี แล้วก็สามารถออกแบบอย่างนี้ได้ แน่นอนทางโครงการก็สามารถทำเป็น built-in ให้ดูเป็นตัวอย่าง แต่เราก็ทำแบบนี้ได้นะครับ ถัดไปเป็นห้องน้ำครับ ห้องน้ำก็สามารถ จะกั้นโซนเปียกโซนแห้งได้ ตรงนี้ได้เลยทำไว้ชัดเจนมาก แล้วก็อุปกรณ์ก็อย่างดีสีเหมือนกันครับ สอดคล้องกับด้านล่างสีเดียวกันเลยครับ มี terrace ที่สามารถ ออกไปด้านนอกได้ครับ ออกมาสูดอากาศบริสุทธิ์ด้านนอกได้เลย เนี่ยครับก็เป็นภาพรวมตรงนี้เป็น ภาพรวมของโครงการ KUNALAI PREEMLUX ในเฟสแรกนะครับ เฟสแรกที่เริ่มต้นประมาณสักสามสิบกว่าหลังคาเรือนได้นะ แต่ทั้งหมดเลยจะมีทั้งหมด ตาม plan แล้วจะมี เก้าสิบห้า ยูนิตครับ เรามาดูที่ อีกสอง bedroom ซึ่งขนาดใกล้เคียงกัน ผมว่าอันนี้น่าจะใหญ่กว่านิดนึง นี่เป็นห้องนอนห้องที่สองนะครับ ไซส์กำลังเหมาะเลยครับ แล้วก็สามารถจะมีหน้าต่างไปมอง ตรงนี้ได้เลยสูดอากาศภายนอกได้แบบนี้เหมือนกัน Third bedroom หนึ่งเราก็สามารถจะทำห้องนี้ เป็นห้อง ทำงาน เป็นห้องพระ เป็นห้อง ฟังเพลงอะไรได้เลยนะครับ ผมว่าห้องอ่านหนังสืออะไรเงี้ย ผมว่าก็ใช้ได้เลย สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดครับมาดูห้องน้ำจริงๆไซส์เดียวกันกับห้องข้างในเลยนะครับ เพราะบางที่จะเจอว่าเล็กกว่า แต่ว่าที่เนี้ยไซส์เดียวกันเลยจากจากข้างในเมื่อกี้ แล้วก็มีโซน เปียกแห้งให้เรียบร้อย แล้วก็กว้างขวางครับ โอ้ห้องน้ำกว้างดีจัง วันนี้ก็โชคดีทาง KUNALAI เนี่ยก็ให้เราได้มีโอกาสมา Open House แต่เราไม่ได้มีแค่นี้นะครับ เราได้โอกาสจาก KUNALAI เนี่ยให้เราไปรีวิวทั้ง แปด โครงการของเขาเลย แถวนี้ก็หลากหลายนะครับ มีเพอร์ล่าเดซี่บิกินพราโคพรีมลักโออีกมากมายเลยครับ พัฒนาโดยบริษัทวิลล่าวานิช ตอนนี้เรามาอยู่ที่อาดามาสครับ เนี่ยครับเปิดตีห้าปิดทุ่มหนึ่ง วันนี้เรามาดูพระอาทิตย์ตกดินตรงนี้เลยครับ ตรงนี้เป็นสวนในโครงการ KUNALAI เวสเกตครับ ซึ่งลูกบ้านที่นี่ครับก็จะลูกบ้านที่นี่ก็จะใช้ตรงนี้ครับเป็นที่ออกกำลังกายกันเป็นบึงน้ำแล้วก็เป็นเหมือนสวนสาธารณะครับ แล้วก็สามารถจะมาใช้ได้ตั้งแต่ตีห้าถึงหนึ่งทุ่มนะครับ ก็ถ้าเกิดที่นี่มีปอดให้พวกเราด้วย ที่นี่คืออาดามัสครับ เป็นคลับเฮาส์ส่วนกลางของโครงการ KUNALAI เวสเกตครับ ก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายครับ เช่นสระน้ำระบบเกลือ มีฟิตเนส มี co-working space มีล็อบบี้ ซึ่งในปีแรกเนี่ยนะครับ ลูกค้าของ KUNALAI เนี่ยสามารถมาใช้ได้ฟรีเลยนะครับในปีแรก ส่วนปีต่อๆไปเนี่ยก็จะมาใช้ได้ในราคาพิเศษเลย ก็ให้กับลูกบ้านทุกๆ แบรนด์บริเวณนี้เลยครับ แต่ยังมีนู่นอีกนะครับ นาวาร่า นาวาร่าจะมีนาวาร่าที่รังสิตคลองสอง แล้วก็พระรามสองจำง่ายครับสองทั้งคู่ มีที่พระรามสองกับรังสิตคลองสอง ตรงนี้ครับก็ใกล้หลายที่เลย ตรงเซ็นทรัลเวสเกตก็ สิบห้า นาทีก็ถึง แล้วตรงนี้ดีอย่างหนึ่งก็คือว่ารถไฟฟ้าสายสีม่วง เข้าเมืองได้เลยแป๊บเดียวครับ ก็คือถ้าเราเอ่อมีลูกหลานหรือว่าเราทำงานเองเนี่ยในเมือง ก็คือยัง connect อยู่กับเมืองได้ แต่ว่าเราอยู่ในบรรยากาศที่เหมือนกับเป็นเป็นชานเมืองแบบเนี้ยแต่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้รู้สึกไกลเหมือนสมัยก่อน สามารถจะ สิบห้า นาทีถึงรถไฟฟ้าแป๊บเดียว แล้วก็นั่งรถไฟฟ้าเข้าไปในเมืองสุขุมวิททองหล่อสยามสแควร์กลับมาในเวลาแป๊บเดียว แล้วตรงนี้ที่สำคัญวันนั้นผมไปที่นครปฐมกาญจนบุรี จากตรงนี้ครับ จากตรงเซ็นทรัลเวสเกตขึ้นเส้น M เอ็ม แปดสิบเอ็ด มอเตอร์เวย์สายใหม่นะครับแป๊บเดียวครับ ประมาณสักไม่ถึงชั่วโมงนิดเดียวก็ถึงนครปฐมแล้ว ผมชอบโครงการของ KUNALAI อย่างหนึ่งคือเขาดูแลลูกบ้านดี ทั้งบริการหลังการขายความโปร่งใสต่างๆ แล้วแล้วที่ผมมาคราวที่แล้วเนี่ยคือเมื่อตอนที่ประมาณช่วงสงกรานต์นะครับ ที่โครงการ KUNALAI PREEMLUX นี่แหละ จัดตลาดรักศาสตร์ส่งสุข เป็นตลาดก็คือเป็นมีงานสงกรานต์มีดนตรีมาเล่น
เป็นอะไร
วงดนตรีเด็กๆมามาโชว์ performance กันหลายวงเลย แล้วก็มีกิจกรรมก็คืองานเหมือนเชิงงานวัดนะครับ ก็ให้ลูกบ้านของคุณาลัยเวสเกตทั้งหมดเลยนะครับ มาออกร้านกัน แล้วก็ฟรีค่าแผงครับ โอ้สนุกสนานเลยครับ เป็นช่วงปิดเทอมด้วยเด็กๆก็มีกิจกรรมทำ ซึ่งผมว่าเป็นความน่ารักของของโครงการ KUNALAI
ไม่เงียบเหงาไม่เงียบเหงา
ใช่ครับโอ้เยี่ยมมากๆ
ครับ โอเคเยี่ยมมากๆเลยนะครับถ้าเกิดว่าท่านใดที่สนใจนะครับสามารถติดตามเราได้ทางไหนบ้างครับ
ก็ติดตามได้จากเพจ SC Home ครับ หรือจะติดต่อตรงที่ดรพิชาคำสุวรรณแล้วก็ทาง
สุภาพสังหา
ทีมงานของขายของ
ทีมงาน เอส ซี
SC Home
นะครับก็หวังว่านะครับทุกท่านจะ ถูกใจกับโครงการ KUNALAI PREEMLUX นะครับก็
ครับ แล้วก็ถ้าสนใจก็โครงการนี้ก็ติดต่อเราได้เลยนะ
ใช่ครับแล้วก็วันนี้นะครับเราก็ทั้งสองคนนะครับ
เราจะพามาชม
SC Home สุภาพสังหา
แล้วก็พิชาคำสุวรรณครับ
ครับต้องขออนุญาตลาทุกท่านไปก่อนนะครับบริการด้วยความ
ลาไปก่อน เอส ซี Home ดูแลเรื่องบ้าน
บริการด้วยความจริงใจ